ตลอดระยะเวลาที่ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกได้รับใช้ท่านผู้ชมในเนื้อหาสาระความรู้จากทั่วทุกมุมโลกนั้นมีท่านผู้ชมหลายต่อหลายท่านเหลือเกินครับที่เรียกร้องให้นำเสนอเกี่ยวกับสาธารณรัฐเกาหลีหรือประเทศเกาหลีใต้ดินแดนมหัศจรรย์อันขึ้นชื่อลือชาถึงประชากรที่มีคุณภาพเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักชาติจนสามารถผลักดันประเทศให้เป็นหนึ่งในเสือเศรษฐกิจที่กำลังโลดโผนโจนทะยานผลิตสินค้าคุณภาพสูงแข่งขันกับนานาอารยประเทศได้อย่างสมภาคภูมิสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้ตั้งอยู่บนปลายสุดของคาบสมุทรเกาหลี มีขนาดพื้นที่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรหรือเทียบเท่าได้กับพื้นที่ในภาคเหนือตอนบนของไทยพื้นที่ทางทิศเหนือมีอาณาบริเวณจรดประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีหรือเกาหลีเหนือทางทิศตะวันตกจรดทะเลเหลืองซึ่งไม่ห่างไปจากสาธารณรัฐประชาชนจีนสักเท่าใดนัก ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีอาณาบริเวณที่ไม่ไกลไปจากภูมิภาคไซบีเรียของสหพันธรัฐรัสเซียส่วนทางทิศตะวันออกติดทะเลตะวันออกหรือทะเลญี่ปุ่นซึ่งสามารถเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่ด้วยพื้นที่ที่เป็นคาบสมุทรยื่นออกไปในทะเลนี้เองส่งผลให้เกาหลีมีหมู่เกาะน้อยใหญ่อยู่ในทะเลถึง สามพัน เกาะโดยมีเมืองปูซานเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอีกทั้งยังเป็นเมืองใหญ่เป็นอันดับที่สองของเกาหลีด้วยจำนวนประชากรกว่า สี่ ล้านคนหรือพอๆกันกับจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานครของเราเลยทีเดียว ความเป็นสมุทรนครของปูซานส่งผลให้ที่นี่เต็มไปด้วยสีสันของความเป็นเมืองชายทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีสันจากการเป็นเมืองประมงที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี
โอ้ปลาเยอะเลยคุณนิติ แล้วคุณนิติรู้เปล่าว่าปูซานเนี่ยนะเป็นทั้งเมืองท่าแล้วก็เมืองศูนย์กลางประมง อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี
พ่อครับนี่ปูอะไรอะฮะ
ปูเนี่ยแหละ ปูอย่างนี้เขาเรียกว่า king crab หมายความว่าเป็นปูยักษ์เป็นเจ้าแห่งปูอะ
อืม
นะฮะปูพวกนี้เนี่ยเนื้อมันจะอยู่ตรงกล้ามข้างในมันไม่ค่อยมีเนื้อ เราเวลานึกว่าไอ้ตัวมัน แบบมันน่าจะมีเนื้อกลับไม่ใช่
ครับ
นะแต่ว่าปูมันอยู่ตรงกล้าม
ครับ
แล้วก็ ตัวหนึ่งตกประมาณสามกิโล คุณนิติรู้ไหมเนี่ย ตกกิโลเท่าไหร่ เอ่อ
กิโลเท่าไหร่ฮะ
กิโลประมาณสี่หมื่นวอน สี่หมื่นวอนนี่คือหมื่นวอนก็ตกประมาณสักเท่าไหร่อ่ะสี่ร้อยบาท สามกิโลก็คือหนึ่งแสนสองหมื่นวอน
ครับ
ก็ตกตัวประมาณห้าหกพันบาท
โห
ทำงานอาทิตย์เดียวเนี่ยนะกินปูตัวเดียวก็หมดเลย
หมดแล้วฮะ
แพงพอสมควร ค่าครองชีพในประเทศเกาหลีเนี่ยแพงกินอะไรต้องระวังเหมือนกันนะลูก
ครับ ครับ พ่อครับทำไมปลาที่นี่มันเยอะจัง
ที่ปลามันเยอะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีมันเป็นเมืองไอ้เมืองปูซานเนี่ยมันอยู่ติดกับทะเล
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้ทะเลที่นี่นะมันทะเลที่ทะเลาะกันคนญี่ปุ่นก็บอกว่าเป็นทะเลญี่ปุ่น
อืม อืม
คนเกาหลีก็บอกว่าเป็นทะเลตะวันออกก็ทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็ที่ปลามันเยอะเพราะว่าไอ้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันพอเหมาะ
ครับ
คุณนิติรู้ไหมว่าทำไมมันพอเหมาะ
ทำไมอะฮะ
ที่มันพอเหมาะเนี่ยก็เพราะว่าตรงเนี้ยตรงไอ้เมืองปูซานเนี่ย
ครับ
แบบทะเลแถบเนี้ยนะ มันมีทั้งกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นนะ
ครับ
มันไหลมาชนกัน
ครับ
ก็อุณหภูมิมันก็เลยแบบพอเหมาะ
อ๋อ
ตลาดจากาจิหรือตลาดปลาแห่งนครปูซานถือเป็นย่านที่มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ ผู้คนเดินขวักไขว่ไปมาทั่วทั้งตลาดดั่งฉากชีวิตที่สับสนอลหม่าน แม่ค้าร้องเร่ขายสินค้าทะเลสารพัดชนิด ละครชีวิตเรื่องนี้ดูจะยิ่งมีสีสันมากขึ้น เมื่อถึงห้วงช่วงที่มีการประมูลสัตว์ทะเลสดๆจากเรือประมง ผู้ประมงหนุ่มใหญ่แต่ละรายจะพากันขบคิดให้ราคาประมูลกันอย่างเอาจริงเอาจัง และออกท่วงท่าห้ำหั่นราคากันอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ช่วยให้บรรยากาศของการประมูลปลาดูคึกคักยิ่งนัก ถึงแม้ว่าเกาหลีจะเป็นประเทศที่พัฒนาก้าวไกลไปกว่าประเทศอื่นๆในเอเชียอยู่มากแล้วแต่ลูกทะเลชาวโสมขาวก็ยังไม่คิดที่จะเลิกประกอบอาชีพประมงเหมือนกับผู้คนชนชาวไทยที่ต่างพากันละเลยอาชีพนี้กันไปหมด
พ่อครับพ่ออยู่เมืองจันทร์พ่อเคยออกทะเลบ้างไหมครับ
เคยออกทะเลอ่ะ สมัยเด็กๆเนี่ยเวลาปิดเทอมทีหนึ่งสองสามเดือนเนี่ย พ่อก็จะรับจ้างไปกับเรือ
ครับ
ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็ส่วนมากแล้วจะมีแค่ไต้กง
ครับ
ที่เป็นคนไทยนะ
ครับ
แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยนะครับขอเรียนแบบท่านผู้ชมเลยนะว่าความแตกต่างของการประมงบ้านเรากับที่เกาหลีเนี่ยนะครับแตกต่างกันยังไงก็คือว่า ถ้าเป็นในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไต้กงแบบเป็นคนไทย แต่ว่าคนที่ทำงานในเรือเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นงานหนักเนี่ยนะเรามักจะใช้แรงงานพวกพม่าบ้าง พวกเขมรหรือพวกอะไรต่างๆนานาบ้างเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นในประเทศแบบเกาหลีนี่นะครับเขาถือว่าการออกทะเลนี่นะครับทั้งลำจะต้องเป็นชาวเกาหลีเท่านั้นคือเป็นอาชีพสงวนเลยนะฮะห้ามเป็นคนชาติอื่นครับเพราะที่นี่เขาถือว่าการเป็นลูกทะเลการเป็นลูกประมงนั้นเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากและนอกจากนั้นนะครับอาหารทะเลเนี่ยนะก็ยังมีราคาแพงมาก แล้วเมื่อแบบมีราคาแพงเนี่ยก็คุ้มกับการที่จะว่าจ้างคนเกาหลีนี่นะครับไปออกเรือซึ่งไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ
จะ